ติด1มาแรงเพราะนางเอกเนาะ ต่อไปก็เล่นนางเอกทุกเพลงเลย
ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นอีกพี่น้องกับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรแพง เรียกได้ว่าทางด้าน FC หลากหลายคนก็พากันว่าขนลุก มันเกิดขึ้นอีกแล้วเหรอ คำพูดของอุ๋งอิ๋งเป็นคำพูดวาจาสิทธิ์จริงๆ เหรอพี่น้อง สำหรับในมื้อวานนี้พี่น้องนะ ทางด้านเพลงของพระเอกวัฒน์ ศิวดล เรียกได้ว่าถูกปล่อยออกมาเมื่อ 9 โมงเช้า 9 นาฬิกาพี่น้อง เอาบ่แฟนสิเป็นให้ เป็นจั่งใดแน่ หลายๆ คนก็พากันลุ้นหลายพี่น้องว่ามันจะติดแฮชแท็ก 1มาแรงไหมนะ และบัดนี้ตอนที่ว่าติดแฮชแท็ก 9 ในมาแรง ทางด้านน้องอุ๋งอิ๋ง น้องได้เว้าขึ้นนะคะว่านี่ล่ะแสดงความยินดีกับทางด้านพี่วัฒน์ ศิวดลนะคะ แล้วก็น้องก็ยังได้เว้าขึ้นนะคะว่า เพลงนี้ในมื้อวานนี้ต้องติด 1ในมาแรงแท้ๆ น้องว่าจั่งซี้ล่ะพี่น้อง และบัดนี้นะคะ เป็นจั่งใดนะ ติดแฮชแท็ก 1ในมาแรงจริงๆ อุ๋งอิ๋งวาจาสิทธิ์จริงๆ พี่น้องนะคะ สำหรับหลายๆ คนก็ว่ามันจะเกิดขึ้นอีกไหมนะคะ เกิดขึ้นแล้วพี่น้อง ในมื้อวานนี้น้องเว้าขึ้นนะคะว่านี่ล่ะสำหรับเพลงพี่วัฒน์ ศิวดลนี่จะติดแฮชแท็ก 1ในมาแรงนะคะ แล้วก็บ่หนำซ้ำพี่น้อง มื้อวานนี้น้องอุ๋งอิ๋งก็เว้านะคะว่านี่ล่ะคันหาติดแฮชแท็ก 1ในมาแรงอีหลี น้องมีข้อแลกเปลี่ยนกับพ่อแม่ FC พี่น้อง น้องว่าจั่งใดฮู้บ่นะคะ น้องว่า ถ้าเพลงพี่วัฒน์ ศิวดลนะคะ ติดแฮชแท็ก 1ในมาแรง น้องมีข้อแลกเปลี่ยนก็คือ น้องสิยิ้มเบิดมื้อพี่น้อง แล้วก็ว่ากันว่าสำหรับในมื้อวานนี้นะคะ ทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งนี่ยิ้มสดใสมากๆ นะคะ ก็สิเห็นตั้งแต่รอยยิ้มของทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรแพง เรียกได้ว่าเด็กน้อยคนนี้น่ารักสดใสจริงๆ พี่น้อง แล้วก็นะคะ บ่หนำซ้ำพี่น้อง เรียกได้ว่าได้ใจ FC ไปเต็มๆ สำหรับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรแพง เป็นหยังคือว่าจั่งซั้นว่าตินะคะ น้องนะคะ คือว่าเฮาก็สิเห็นว่าอุ๋งอิ๋งนี่ทำผลงานออกมาให้เฮาได้เห็นหลากหลายอย่างมากพี่น้องนะคะ บ่ว่าสิเป็นผลงานเพลงของทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรแพงเองก็ดีนะคะ หรือว่าจะเป็นผลงานในลักษณะอื่นอย่างการแสดงบนเวทีสาวน้อยเพชรแพง เรียกได้ว่าอุ๋งอิ๋งไม่เคยทำให้ FC ผิดหวังนะคะ ไม่เคยทำให้ FC ผิดหวังทุกวันนะ ทุกวันนี้คือว่าน้องทำออกมาได้เต็มที่มากๆ นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องภายในใจ เรื่องที่บ่สบายใจ เห็นบ่ก่อนหน้านี้พี่น้อง มีเรื่องภายในใจ มีเรื่องที่ว่าบ่สบายใจ จนต้องออกมาโพสต์นะคะ ถึงเรื่องภายในครอบครัวนะคะ เป็นจั่งใดน้องก็ยังทำหน้าที่ของเจ้าของ คือการทำการแสดงบนเวทีสาวน้อยเพชรแพงออกมาให้เฮาได้รับชมรับฟังแบบเต็มที่แบบใส่ไม่ยั้งเหมือนเดิมพี่น้อง นี่ล่ะนะ เขาเอิ้นว่านักร้องมืออาชีพ เขาเอิ้นว่านักร้องที่มากความสามารถจริงๆ พี่น้อง แล้วก็ตอนนี้เรียกได้ว่าทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งพี่น้อง บอสโจเว้าขึ้นนะคะว่านี่ล่ะนางเอกมาแรงนะ นางเอก MV มาแรงสุดๆ ในตอนนี้ เพราะว่าสำหรับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรแพงนี่นะคะ ได้เล่น เป็นนางเอก MV ในผลงานเพลงของพระเอกวัฒน์ศิวดลนะคะ แล้วก็ติดแฮชแท็กหนึ่งในมาแรงอีกนะคะ นี่ล่ะบอสโจก็เลยเว้าขึ้นนะคะว่านี่ล่ะเป็นนางเอกติดมาแรงอันดับ 1ของโลกไปแล้วพี่น้องนะคะ ก็ถือว่าบ่ธรรมดาอีหลีนะคะ แล้วก็บอสโจก็ยังได้เว้าขึ้นอีกนะคะว่านี่ล่ะ ถ้านะ เพิ่นยังได้เว้าขึ้นอีกนะคะว่านี่ล่ะ สำหรับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่นะคะ คือว่าทุกผลงานเพลงนะ ทุกคนในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ คันผู้ใดก็ตามที่ว่าสิมีซิงเกิลออกมานี่นะคะ สิให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเล่นเป็นนางเอก MV ทุกเพลงพี่น้อง เพราะว่าเป็นหยังว่าติ บอสโจนะคะ ได้เห็นคอมเมนต์มาแล้วนะคะว่า FC คอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันนะคะว่านี่ล่ะ ได้ติดแฮชแท็กหนึ่งมาแรงเพราะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้องเนาะนะคะ กะนี่ล่ะเป็นจั่งใด พอตั้งแต่บอสโจนะคะ ได้เห็นแบบนี้แล้วก็เลยว่า ถ้าศิลปินในวงสาวน้อยเพชรแพงใครก็ตามที่ว่าสิมีเพลงต่อจากนี้นี่นะคะ จะให้น้องอุ๋งอิ๋งเล่นเป็นนางเอก MV ทุกเพลงพี่น้องนะคะ กะนี่ล่ะ เป็นจั่งใดบัดนี้น้องอุ๋งอิ๋งก็ยิ้มเป้ยเด้อบัดนี้พี่น้องนะ นี่ โอ้ย ก็เป็นตาสะออนเนาะพี่น้องเนาะนะ ว่ากันว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องที่นะ แอดมินก็ว่ามันก็มีส่วนอยู่พี่น้องนะ สำหรับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรแพงนะคะ ส่วนมาก FC อุ๋งอิ๋งก็สิพากันเข้าไปดัน เข้าไปแชร์ซอยทางด้านพระเอกวัฒน์ศิวดลนะคะ เรียกได้ว่าพระเอกวัฒน์ศิวดลนี่ถึงกับต้องออกมาขอบคุณ FC อุ๋งอิ๋งพี่น้อง ที่ว่าซอยดันซอยแชร์นะคะ ที่เฮ็ดให้เพลงเพลงนี้นี่มียอดวิวเยอะนะคะ ว่ากันว่าสำหรับยอดวิวตอนนี้ทะยานสู่ 1 ล้านวิวพี่น้อง ก็เป็นกำลังใจให้นำเนาะพี่น้องเนาะ ว่ากันว่านี่ล่ะ ตอนนี้ก็ยังคงติดแฮชแท็กหนึ่งมาแรง แอดมินได้เข้าไปเบิ่งในคอมเมนต์พี่น้องนะคะ ส่วนมากก็สิคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันนะคะว่านี่ล่ะ นางเอก MV เพลงนี้น่ารักมากๆนะ ก็คือทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรแพงนะคะ แล้วก็เพิ่นก็พากันว่านักแสดงทุกคนเล่นออกมาได้ดีมากๆนะคะ ตีบทแตกแฮงนะคะ โดยเฉพาะนางเอก MV นะคะ สมแล้วที่หลายๆคนตั้งฉายาให้น้องนะคะว่าเจ้าแม่ MV ศิลปินทุกคนในตอนนี้พี่น้อง ไม่ว่าใครก็ตามที่ว่าจะมีเพลงนะ คือว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่ต้องได้เล่น MV ทุกเพลงนะ ก็ถือว่าบ่ธรรมดาเด้นะคะ นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าน้องมีกระแสจริงๆนะคะ หลายๆคนว่านี่ล่ะ ไปติดตาม ไปฟังเพลงเพราะน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ สำหรับทางพระเอกวัฒน์ศิวดลนะพี่น้องเนาะ หลายๆคนก็พากันเข้าไปคอมเมนต์คือกันค่ะว่า เพิ่นก็ถือว่าเสียงดีนะคะ ไม่เคยทำให้ผิดหวังทุกผลงานเพลงนี่ พระเอกวัฒน์ศิวดลนี่ ไม่เคยทำให้ผิดหวังทุกเพลงที่ร้องออกมานี่ คือว่ากินใจมากๆนะคะ หลายๆคนได้ฟังแล้วก็พากันมาขนลุกอยู่นะคะ เสียงของพระเอกวัฒน์ศิวดลนี่ สมแล้วกับเป็นพระเอกหมอลำประจำทีมงานสาวน้อยเพชรแพงพี่น้องเนาะนะ แล้วก็ว่ากันว่านะพี่น้อง มื้ออื่นนี้แล้วนะคะ สำหรับพรุ่งนี้ในวันที่ 26 พี่น้อง กะจะปล่อยเพลงของทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรแพง เตรียมรอดันรอเชียร์ช่วยกันพี่น้อง เตรียมแชร์นะคะ ให้มันสนั่นเลย ให้ วงการหมอร้องหมอลำสะเทือนเลยพี่น้องนะคะ ว่าอุ๋งอิ๋งทำได้จริงๆ ติดแฮชแท็ก 1มาแรงภายใน 1 ชั่วโมงนี่ ว่าอุ๋งอิ๋งเก่งจริง ว่าน้องทำได้จริงๆ พี่น้อง ให้สมกับที่ว่าน้องได้รับรางวัลขวัญใจมหาชนค่ะ ซึ่งสำหรับรางวัลขวัญใจมหาชนนี่การันตีหยังวะติ การันตีว่าน้องอุ๋งอิ๋งมี FC มีฐาน FC เยอะนะคะ แล้วก็นี่ล่ะสำหรับเพลง ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นน้อง ที่ว่าจะถูกปล่อยออกมาในวันพรุ่งนี้นะคะ คันหา FC ทำได้จริงๆ ก็คือการติดแฮชแท็ก 1ในมาแรงภายใน 1 ชั่วโมง ถ้า FC ทำได้จริงๆนะคะ สำหรับรางวัลที่ว่าน้องได้นี่นะคะ สำหรับรางวัลขวัญใจมหาชนนี่นะคะ ถือว่าน้องเหมาะสมที่จะได้รับมันมากๆ น้องเหมาะสมแล้วที่ น้องเหมาะสมมากๆ ที่ได้รับรางวัลนี้เนาะพี่น้องเนาะนะคะ แล้วก็นี่ล่ะ ก็ว่ากันว่าตอนนี้ทางด้านกลุ่มบ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งพากันรวมพลกันพี่น้อง รวมพลกันแล้วนะคะ วางแผนกันนะคะว่าสิดันจั่งใด ว่าสิดันไปในลักษณะจั่งใด เพื่อที่จะให้อุ๋งอิ๋ง เพื่อที่สิให้ลูกสาวเพิ่นนี่ได้รับรางวัล ได้รับเงินจากบอสโจยมนิลนะคะ แล้วก็เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้น้องนำนะคะ การที่ว่าน้องได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตจากบอสโจนี่พี่น้อง ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ที่ FC ทุกคนพยายามมอบให้อุ๋งอิ๋งนะคะ แล้วก็นั่นล่ะพี่น้องก็ต้องมารอเบิ่ง แต่ว่าแอดมินเชื่อว่าสำหรับ FC ทุกคนทุกท่าน พยายามแล้วก็ตั้งใจที่จะช่วยที่จะดันอุ๋งอิ๋งอย่างเต็มที่พี่น้อง แอดมินเชื่อว่าสำหรับมื้ออื่นนี้ ผู้ใดที่ว่ามีงานมีการนะ เพิ่นก็สิเสียสละเวลาของเพิ่นมาดันมาแชร์ซอยทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งแพง ถือว่าเป็นอีหยังที่หลายๆ คนนะ หลายๆ คนก็พากันลุ้นเด้นะคะว่ามันจะได้ไหม มันจะติดแฮชแท็ก 1มาแรงไหม ก็ต้องมารอเบิ่ง ถ้าเป็นไปได้จริงๆ พี่น้อง แอดมินขนลุกเลยนะคะ ก็นี่แหละก็ต้องยอมรับนะคะว่า พลังรัก FC เยอะจริงๆ พลังรักของน้องนี่มีเยอะมากๆ นะพี่น้องเนาะ นั่นแหละพี่น้องนะ ก็เป็นกำลังใจให้คือเก่านะคะ สำหรับมื้อนี้ก็มีเรื่องราวสิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ก็มาสวัสดีค่ะ